เช้าวันนี้นายพงศักดิ์ ปรีชาวิทย์ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ นางศศิธร ปรีชาวิทย์นายกเหล่ากาชาดบึงกาฬได้นำข้าราชการพ่อค้าประชาชนจังหวัดบึงกาฬและพี่น้องชาวสปป.ลาวสวมเสื้อลายดอกร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 80 รูปเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวเนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ไทยบริเวณหน้าเทศบาลตำบลบึงกาฬถนนข้าวเม่าริมโขงซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มเนื่องจากส่วนมากมาทำบุญกันเป็นครอบครัวมีทั้งนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดบึงกาฬในช่วงเทศกาลวันหยุดสงกรานต์รวมถึงคนในพื้นที่ที่ไปทำงานต่างจังหวัดและต่างประเทศกลับมาเยี่ยมบ้านทำให้วันนี้มีคนมาทำบุญตักบาตรในตอนเช้ากันอย่างคึกคัก นอกจากพิธีทำบุญแล้วในช่วงบ่ายจะมีการประกวดขบวนแห่รถบุปผชาติงานสงกรานต์จังหวัดบึงกาฬยิ่งใหญ่ตระการตาและมีพิธีสรงน้ำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองบึงกาฬคือองค์หลวงพ่อพระใหญ่รดน้ำพระสงฆ์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาบารมีเกจิดังแห่งจังหวัดบึงกาฬรดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุและผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดบึงกาฬสงกรานต์ยิ้มริมถนนข้าวเม่าริมโขงกันเด้อพี่น้อง
ต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป